ก็สวัสดีนะครับสำหรับ FC ช่อง Prawin channel นะครับ เมื่องวดวันที่ 30 ธันวาคม 63 นะครับ ผมได้ลงไปนะครับวิ่งบนนะครับ 2 กับ 8 นะครับ เลขที่ออก 628 นะครับ ก็ถูกนะครับในจำนวนนี้ก็ FC น่าจะถูกกันบ้างแล้วครับไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวครับที่ผมให้ไป 2552 2882 นะครับเนี่ยครับ1881 3883 นะครับ หวยออก628นะครับ หวยที่ออกไปคือ628นะครับ ที่ผมบอกไว้แล้วว่าหลักร้อยจะมี6กับ2นะครับมา1ตัวนะครับ สำหรับหลักร้อยนะครับ วิ่งก็เนี่ยครับเป็นคู่นะครับแต่ส่วนล่างผิดนะครับผิดข้างล่างผิดนะครับ ข้างล่างไม่ถูกนะครับงวดที่ผมลงไปเมื่อวันที่30ธันวาคม63นะครับ แต่ถูกบนนะครับ2882นะครับ งวดนี้ก็เดี๋ยวจะให้ งวดวันที่17มกราคม2564นะครับ งวดแรกของปี64นะครับ ผมได้ทำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ รีวิวให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่แล้วงวดนี้ผมจะ ให้ดู เลขวิ่งนะครับวิ่งบนนะครับให้ทุกคนไปทำกัน นะครับไปทำเล่นกันนะครับ เป็นสูตรที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ เป็นเลขวิ่ง3ตัวนะครับ3ตัวมา1ตัวนะครับ สำหรับบนนะครับ ก็น่าเอาไปเล่นอยู่ครับ นะครับ ของปี64นะครับงวดนี้เป็นงวดแรกดูที่จะเข้าเปล่าครับ ผมก็จะลงเป็นครั้งแรกนะครับ แต่ผมทำไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการนะครับ ว่าใช้ตัวอะไรบวกกับตัวอะไรนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดู ของงวดวันที่17เลยนะครับ17มกราคม2564งวดแรกของเดือนมกราคมของปี64นะครับ นี่นะครับนี่ นะครับนี่ ช่อง Prawin Channel นะครับนี่ครับของ YouTube นะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ17มกราคมนะครับ2564นะครับ นี่ครับ ชัดไหมครับ ชัดแล้วเนาะ เด่นบนผมให้วิ่ง8กับ4นะครับ ก็มี0 4 4 0 8 3 3 8 8448 นะครับนี่นะครับ ของงวดใหม่นะครับนี่ครับงวดวันที่17นะ17 มกรานะครับ อันนี้เด่นล่างนะครับงวดที่แล้วผิดนะครับงวดที่แล้วผิดล่างนะครับ วันนี้วิ่ง7กับ8นะครับก็มี7007 7667 7997 8338 8668นะครับ ก็ลองเอาไปเล่นดูนะครับใครมีสูตรอะไรดีๆก็ตัดออกนะครับอันนี้มันจะเยอะนิดนึง กลับไปกลับมามันจะมี10หางนะครับแต่ข้างบนมี4หาง6หางนะครับ กลับตัวด้วยนะครับนี่ครับ สำหรับหลักร้อยนะครับหลักร้อยของวันนี้นะครับคือ8นะครับ8มาหลักร้อยนะครับ อาจจะออก804 883หรือไม่ก็884นะครับก็เอาลองเอาไปเสี่ยงดูนะครับซื้อลอตเตอรี่กันนะครับ เผื่อจะถูก ปีใหม่กันนะครับ ถูกวันที่1ไปเลยนะครับถ้าถูกวันที่1ก็กิ้งก้างมาบอกผมด้วยนะครับ นี่ครับช่อง Prawin channel นะครับ นี่ครับ YouTube นะครับสำหรับท่านที่เข้ามาดูใหม่ๆนะครับช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีคลิปดีๆให้ดูกันนะครับ ผมก็จะทำคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็มีคนติดตามกับช่องนี้นะครับช่อง Prawin channel นะครับ ของที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ นี่นะครับ ก็200กว่าท่านก็ยังดีนะครับที่ยังมีคนติดตามถึง200นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้หวังอะไรแล้วครับ ก็หวังอยากให้ทุกคน ถูกหวยเลยเบอร์กันจะได้มีเงินมีทองใช้กันนะครับผมก็อยากถูก งวดที่แล้วผมก็ถูก628กับ2ตัวนะครับ28นะครับ28เมื่องวดที่แล้วจะมือจ่ายครึ่งเดียวนะครับ ผมแทง100ได้50 บาท แต่628เขาไม่ได้อันนะ3ตัวเขาไม่ได้อัน ผมก็เลย ถูกนิดหน่อยนะครับ 10,000-20,000 บาทพอค่ากับข้าว พอ ส่งให้ลูกนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ท่านก็ไปซื้อแทงนะครับนี่ครับ804นะครับ883 884นะครับ นี่ครับ ผมส่วนมากผมจะเน้นบนนะครับผมไม่เน้นล่างนะครับเน้นล่างเลยเป็นตัวประกอบนะครับ ล่างเป็นตัวประกอบนะครับ7กับ8นะครับถ้าใครชอบล่างก็ไปเล่นนะครับ นะครับ บางคนเขาว่ามันอาจจะเบิ้ลล่างนะครับเบิ้ล77แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะเบิ้ล น่าจะออกถ้าจะออกนะครับ7น่าจะเป็น7997นะครับ ล่างนะครับอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ อย่าไปเชื่อ 100% ไม่ได้นะครับ ความคิดส่วนตัวนะครับนี่ครับ 7667นี่ก็น่าเล่นนะครับ7997นี่ก็น่าเล่นเนี่ยสองตัวนี้ครับ กลับไปกลับมาเนี่ยข้างล่าง ไปหาซื้อลอตเตอรี่เอานะครับ อาจจะถูกก็ได้นะครับนี่ครับ7667กับ7997นะครับ แต่ถ้าจะให้เหมาะก็แทงหมดนี่เลย10หางนะครับลงทุนน้อยๆในค่าขนมก็โอเคแล้วแต่บนนี่ครับผม อันนี้บนนะครับ ผมจะเน้น หลักร้อยนะครับที่ทำกันนะครับที่มันเป็นสูตรของที่นี่ครับ สูตรมันได้8นะครับได้8กับ5แต่5มันไม่มีนะครับแต่มันเหลือ8ตัวเดียวก็เป็น804 840อย่างเงี้ยนะครับ883 838 84 884 848นะครับ เอาไปลองไปเล่นเลยครับเผื่อจะถูก เฮงเฮง ปีใหม่ปี64นะครับ นี่ครับ แต่หวยอั้นน่าจะอั้น6364นะครับ16เนี่ยนะครับวันครูนะครับ วันครูวันเสาร์หวยออกวันอาทิตย์นะครับวันที่17มกรานะครับ เนี่ยน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ที่ผมคิดคาดการไว้นะครับ คิดว่าน่าจะเป็น แบบนั้นนะครับ นี่ครับ นี่ผมให้ดูบนนะครับ ผมเน้นบนนะครับผมไม่ได้เน้นล่างนะครับ สำหรับเด่น10หน่วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับนี่ครับอยู่ตรงนี้เอง อันนี้10หน่วยฮะตัววิ่งนะครับเนี่ย ตัววิ่งนะครับ ตัววิ่งบนนะครับนี่ครับ เนี่ยท่านดูนะดูตารางนะครับที่ผมทำไว้อาจจะงงๆกันหน่อยนะครับ อาจจะงงนะครับเนี่ย มันมีสิทธิ์งงได้นะครับเนี่ยเลขตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับใช้หลักหมื่นนะครับ กับหลักพันรางวัลที่1นะครับเนี่ย ผมจะอธิบายให้ฟังเลยครับ เดี๋ยวผมจะเอาปากกาชี้ให้ดูนะครับ จะไหวนิดหนึ่งมือผมไปโดน นี่นะครับ นี่นะครับ ผมทำมา 3-4 งวดเนี่ยครับผมแต่มันเดินหน้าได้นะครับเดินหน้าถูกนะครับ นี่ผมเพิ่งทำผมทำตัดมาให้มันสั้นลงนะครับ อันนี้เป็นหลักหมื่นนะครับเนี่ย7เนี่ย7ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นหลักพันนะครับเนี่ย นี่หลักพันเลข2เนี่ยหลักพันนะครับ แล้วก็เลขลับนะครับ3กับ8นี่นะครับ ทุกงวดนะครับใช้เลข2ตัวนี้ทุกงวดนะครับเนี่ย นะครับเอาไปทำดูนะครับ อันนี้หลักหมื่นให้มันกงกับเลข3หลักพันให้มันกงกับเลข8นะครับเนี่ย2ตัวเนี่ย ก็7บวก3ก็เป็น0 2บวก8ก็เป็น0นะครับเนี่ย นี่นะครับ มันก็ได้บวกกันแล้วก็ได้0นะครับ บวก9นะครับบวก9เนี่ยบวก9ตัวนี้นะครับเนี่ย9ผมเขียนไว้เนี่ยบวก9ก็ได้9ครับแล้ว บวกเข้าไปอีก3นะครับ เอา3มาบวก9ตัวนี้ก็จะได้2นี่ครับ มันจะมาตัวหนึ่งนะครับ092เนี่ย จะมาบน1ตัวนี่นะครับนี่ครับนี่ อาจจะ ชัดมั่งไม่ชัดมั่งนะครับเนี่ย อันนี้นะครับนี่ที่ผมทำให้ดูนะครับนี่เอาไปทำดู ทุกคนลองเอาไปทำดูกันนะครับ เด่น10หน่วยนะครับ ไม่แน่อาจจะออก10บ้างออกหน่วยตรงนี้ผมทำมามันออก10นะครับมันออกแต่10นะครับ แต่มันอาจจะมีหน่วย เพราะอะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอนสักอย่างนะครับเนี่ยครับ พอ994งวดต่อมานะครับนี่ ก็ใช้หลักหมื่นอันนี้หลักหมื่นนะครับอันนี้หลักพัน นี่นะครับสองตัวนี้นะครับ ก็เอา3 3กับ8เนี่ยบวกทุกงวดนะครับ3กับ8เนี่ย0บวก3ได้3 0บวก8ได้8นะครับเนี่ย เอา3กับ8เนี่ยบวกกัน ก็เป็น11 11ก็ได้1ใช่ไหมครับ บวก9ก็เป็น0เป็น10นะครับอาจจะเอา0นะ10บวก3ก็ได้13ก็เอา3ตัวเดียวเนี่ยนะครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่นะครับมันออก303นะครับเนี่ยออกทั้ง10ทั้งหน่วยเลยนี่นะครับ อันนี้เอาไว้ดูกันนะครับนี่ผมอธิบายชัดๆเลยนี่ นะครับนี่ แล้วงวดต่อมาก็นี่อันนี้หลักหมื่นอันนี้หลักพันหลักหมื่นคือ0หลักพันคือ1นะครับเนี่ยแล้วก็เอา3กับ8เนี่ยบวกเนี่ยตั้งแบบผมเนี่ยครับทำง่ายๆมันจะได้ไม่งง นะครับแล้วก็บวกลงมาก็ได้3 1บวก8ก็ได้9 9 3บวก9ก็ได้12 12บวก9ก็เป็น11ใช่ไหม ใช่ไหม11บวกด้วย3ก็เป็น14นี่ครับก็ได้4ก็ได้2 1 4เมื่องวดที่แล้วออก6 2 8ใช่ไหม2นี่มันมาหลัก10นะครับงวดนี้ก็มาหลัก0เนี่ย งวดนี้มาหลัก9นี่ครับ เดี๋ยวนี่ของงวดนี้ครับ ของงวดวันที่17มกรานี่ครับหลักหมื่น นะครับ นี่หลักหมื่นนะครับ0หลักพัน3นะครับ นี่ครับ เอา3กับ8เนี่ยบวกแบบนี้ครับบวกแบบนี้บวกที่ผมบวก0บวก3ได้3 3บวก8ได้1 3บวก1เป็น4นะครับ4บวก9เป็น13นะครับ13บวก3ก็เป็น16นะครับ เอาเลขท้ายมานะครับ งวดใหม่ก็คือ4 3 6นะครับมา1ตัวนะครับเนี่ยมาช่องนี้แหละครับเนี่ยครับ เนี่ยมาช่องนี้ จะออกหน่วยหรือออก10เท่านั้นนะครับเนี่ย แต่ผมฟันธงนะครับ4กับ3เนี่ยมาแรงสุดเนี่ย2ตัวเนี้ย แต่ที่แรงสุดเลย น่าจะเป็น4 4ตัวนี้นะครับเนี่ย นี่ครับแรงสุด นะครับ อันนี้เป็นวิเคราะห์นะครับการวิเคราะห์หวยนะครับนี่ครับ นี่ครับก็เอาไปลองทำดูนะครับ นี่เป็นสูตรของผมนะครับ ลองมาทำดู สูตร38 10 บนเด่น10บน10หน่วยบนนะครับเด่นนะครับไม่ใช่เด่นตัวเดียวนะครับเด่น10หน่วยบน ที่ผมทำมาทำย้อนหลังไปได้นะครับสัก 4-5 งวดนะครับลองไปดูด้วยว่ามันเข้าจริงไม่เข้าจริงนะครับอันนี้ผมตัดมาแค่ 3-4 งวดนี้ครับ ให้มันสั้นๆดูนะครับ มันเปลืองหน้ากระดาษนะครับ นะครับนี่นะครับก็เอาไปลองทำดูนะครับ สำหรับทุกคนนะครับ นะครับ ใช้หลักหมื่นรางวัลที่1นะครับกับหลักพันนะครับรางวัลที่1นะครับ นี่ครับ บวกด้วยเลขลับ38นะครับคงที่นะครับอันนี้ผมอธิบายดีกล้องมันอ่านไม่ชัดนะครับนี่ผมอธิบายฟังเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ เป็นเลขวิ่งนะครับ อย่างน้อยเข้าเป็น10งวดครับคิดว่านะน่าจะเป็น10งวดผมก็ไม่ได้เดินหน้าครับไอ้ถอยหลังไปนะครับอันนี้ผมเดินหน้าอย่างเดียวนะครับ คิดว่าน่าจะเข้าเป็น10งวด10งวดที่ผ่านมานะครับ นี่ครับ อาจจะไปโดดไปหาหน่วยมั่งอาจจะไปโดดไปหาหลักสิบมั่งมันเรื่องธรรมชาตินะครับแต่3ตัวมาหน่วย10 10หน่วยนะครับ10หน่วยบนนะครับ1ตัวแน่นอนนะครับ คือเราจะได้มีเลขนะครับมีเลขไว้ เต็งกันเต็งหวยเก่งหวยนะครับนะครับ นี่ครับ นี่เป็นสูตรมันนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวผมย้อนมาดู2ตัวบนอีกรอบนะครับที่ผม ทำไว้นะครับ นี่นะครับ นี่ที่ผมว่านะครับ <coughs> เลขนะครับนะครับ นี่ครับ ที่ผมให้ดูสูตรตะกี้นะครับผมก็เอาสูตรนั้นเอามาเทียบเทียงเอาครับนะครับนี่ครับ เอา4ของสูตรตะกี้เนี่ยครับ436นะครับเอามาเทียบเทียง เนี่ยครับ ผมว่ามันน่าจะออกหลักหน่วยนะครับงวดเนี้ย4ตัวเนี้ย4กับ3เนี่ยนะครับ แต่ไม่แน่มันอาจจะหลอกหลัก10ก็48อย่างเงี้ย48 84 84 48 83 38เนี่ยนะครับหรือ0440เนี่ยครับ เนี่ยซื้อก็กลับตัวด้วยนะครับเนี่ย แต่หลักร้อยเนี่ยครับทำแล้วมันได้8ตัวเดียวนะครับงวดนี้นะครับ งวดที่แล้วผมบอกว่า6กับ2แล้วก็มี28ด้วยครับถ้าเขาแทงเอาไป ใส่ก็คือผมแทง6 2 8ก็2 2 8นะครับก็โดนเต็งนะครับงวดที่แล้ว งวดนี้ผมก็กะว่า84น่าจะออก ไม่84ก็83เนี่ยแหละครับ หรือจะเป็น04ครับเอา8ใส่เลยครับ เต็งโต๊ดนะครับ แต่มัน883เนี่ยกับ884เนี่ยต้องคูณ3ประตูนะครับ มันถึงจะโดนเต็งนะครับ เผื่อมันออกพลิกแพงยังไงก็เผื่อมันจะโดนเต็งนะครับ นะครับ นี่นะครับนี่ครับ นี่ครับช่อง ผมก็เนี่ยปีใหม่แล้วก็เอา ให้ FC จะได้ถูกกันบ้างนะครับ จะได้มีเงินมีทองใช้กันนะครับนี่นะครับ ช่วงนี้ก็โรคระบาดนะครับโรคโควิดนะครับก็รักษาสุขภาพทุกคนนะครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ คนตัวเองและในครอบครัวด้วยนะครับ หลีกเลี่ยงนะครับหลีกเลี่ยงสวมแมสกันทุกวันนะครับ สวมแมสเวลาออกหรือไปเที่ยวไปตลาดไปซื้อกับข้าวใส่แมสนะครับแมสอย่าลืมนะครับ ก็ ยังไงก็ ช่วยรักษาสุขภาพกันนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เอาแค่นี้แล้วครับ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ช่วยหรือท่านเก่านะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับจะแชร์ให้เพื่อนๆหรือญาติพี่น้องดูนะครับและให้ช่วยกดติดตามนะครับ กดตรง ตัวหนังสือสีแดงนะครับ มันจะเขียนว่าติดตามนะครับกดไปตรงนั้นแตะไปตรงนั้นแล้วครับมันจะขึ้นรูปกระดิ่ง แล้วก็ มันมีรูปกระดิ่งแล้วครับ กดติดตามมันเลยนะครับนะครับ จะได้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ก็หวังว่าทุกคนมีโชคมีลาภนะครับ ในเดือน แรกของปี64นะครับ นี่ครับ ปี64นะครับนี่ครับงวดแรกเลยนะครับ17มกรานะครับ พอวันที่16เขาจะออกไม่ได้เป็นวันครูนะครับเป็นวันหยุดราชการนะครับ อันนี้ก็คลิปยาวนิดนึง 17-18 นาทีนะครับ แล้วก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ผมด้วยกดติดตามผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาแค่นี้แล้วครับ สวัสดีครับ